ทำแล้วลูกค้าทำไมไม่ติด ยำเยิมอะไรก็แล้วแต่ทำไม หายมากินแล้วหายอย่างเงี้ย มันมีเหตุนะ ไหนๆก็พูดเรื่องการลงทุนการเสี่ยงในการลงทุนนะอย่าลืมนะว่าคนมีตังค์อยู่ 30,000 50,000 เนี่ยนะ เสี่ยงลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามันหมดแล้วมันหมดเลยนะ แต่เพื่อไม่ต้องการให้มันหมดเนี่ยอย่างที่บอกนะทำตามคำแนะนำ ผมเองไม่ได้เชี่ยวชาญหรอกแต่ก็ไม่เป็นรองใครหรอกในการริมรส หรือการปรุงอาหาร ใช่ไหม แค่การที่จะทำลาบน้ำตกซกเล็กอะไรก็แล้วแต่บางร้านนะ สั่งลาบหมูเพราะลาบวัวผมไม่เคยกินส่วนมากถ้าวัวนะผมจะกินเนื้อทอดอย่างเดียว ต้องแดดเดียวนะ สองครึ่งแดดไม่เอาต้องแดดเดียวแล้วทอดหอมอร่อย ถ้าลาบแกงเกลืออะไรผมจะไม่กินเนื้อ แบบนั้นใช่ไหมถ้าทำลาบ ทุกวันลาบเลยนะมันต้องใส่เครื่อง หอมนี่สำคัญนะหัวหอมใบหอมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ใบหอมนี่อีกเรื่องหนึ่งหัวหอมมีความสำคัญมากกว่าใส่ใบหอมเวลาใส่ลาบอ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาแนะนำวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นกายชวนชิมแล้วกัน เพราะว่าปีจะปีใหม่แล้วเราต้องมาพูดเรื่องการทำมาหากินสักนิดนึงเผื่อต้นปีหน้าผู้คนจะได้มองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสจะได้มีการเสี่ยงทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับเข้าสู่รายการ รวย 24 ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่ผมค้างไว้เกี่ยวเรื่องการ ร้านขายลาบน้ำตกซุกเล็กเพราะร้านก๋วยเตี๋ยว ก็อธิบายหรือแนะนำไปเบื้องต้นแล้ว คราวนี้มาพูดถึงร้านน้ำตกซกเล็ก บางคนบอกว่าเอ้ยซกเล็กคืออะไรผมไม่เคยกินหรอกแต่รู้ว่าเขาทำยังไง ก็คือเนื้อสดๆแหละลาบสดพูดง่ายๆนะแล้วเอาเลือด ถ้าเป็นลาบวัวก็อย่าเอาเลือดสดๆเนี่ยลาดคน ขี้เหล้าชอบแซ่บหลายก็อย่างนี้ใช่ไหม แต่ผมไม่ชอบกินดิบๆแต่รู้ การทำลาบเนี่ยนะเอาลาบสุกก่อน ลาบสุกจะให้อร่อยเนี่ย จำไว้เลยนะ ทำไมร้านบางคนหูกินแล้วมันติดใจบางคนกินแล้วอยากเททิ้งครึ่งหนึ่งเลย ไม่อร่อย เพราะว่าเราเอาเนื้อที่แช่แข็งไว้ เนื้อที่แช่แข็งแล้วเอามาทำให้มันแบบอะไรอ่ะมาลวกอะไรมันเนี่ยเวลาทำลาบจะไม่ค่อยอร่อย แช่แข็งเป๊กเลยนะค้างคืนเลยนะ มาทำลาบจะไม่ค่อยอร่อย คน ฉะนั้นเครื่องปรุงอ่ะ ข้าวคั่วที่ใส่ลาบอร่อยที่สุดข้าวคั่วอะไรรู้ไหม ทำจากข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะ เห็นไหมมันจะต่างกัน ข้าวคั่วมันจะมีสองอย่างคั่วมาจากข้าวเจ้า คั่วมาจากข้าวเหนียวแล้วก็ตำให้มันปน ถ้าทำมาจากข้าวเหนียวปุ๊บ เวลาคนเนี่ยนะมันจะมีความ อะไรอ่ะมันไม่ยุ่ย มันจะมีความเหนียวอยู่ในตัวกลิ่นมันจะหอมกว่า ต้องใส่เยอะๆอย่างที่สอง ข่า ตะไคร้เนี่ย ตะไคร้นี่ต้องใส่บ้างบางคนไม่ใส่เลย ข่าต้องมีบ้าง บางคนไม่ใส่เลยนะ คล้ายๆว่าลาบเหมือนเอาตีนเขี่ยใส่ใบหัวใส่สะระแหน่ใส่ มันต้องมีบ้างตะไคร้สักหน่อยนึงจริงๆอ่ะตะไคร้ใส่ไม่เยอะหรอกไม่เหมือนนะหมายถึงว่าลาบนะ ไม่เหมือนยำถ้ายำจะใส่ตะไคร้เยอะแต่ต้องมีบ้าง หั่นไปฝอยใส่คนหอมแดงนี่คือหัวใจสำคัญเลยหอมแดงเนี่ยนะ ที่ไม่ใหญ่มากนะเท่านิ้วโป้งเท้าอ่ะอันนี้มันจะเล็กไปหน่อยนึงโป้งเท้าใหญ่หัวแดงเนี่ยหั่นบางๆบางๆใส่เยอะๆแล้วก็ใบหอมต้นหอมสดอ่ะ หั่นใส่ไปแล้วคน ใบสะระแหน่ใช่ไหมที่ใบ สะระแหน่แหละ หั่นแล้วก็ใส่คน ใส่พริกเผาไปสักนิดหน่อย ลาบเนี่ย มันจะเพิ่มอรรถรสแบบสุดๆ ไม่เชื่อลองดูได้ถ้าแบบลาบพื้นๆนะร้านข้างๆไงนะรับรองสู้เราไม่ได้หรอกเพราะมันแค่ทำแบบพื้นๆธรรมดา เจอเราใส่เครื่องปรุงเข้าไปเครื่องถึงๆอ่ะ อร่อยมากๆเลย แทบจะเลียจานนะบางทีนะถ้าเลียได้นะถ้าหมานะมันเลียแน่นอนแต่คนมันเลียไม่ได้อยู่แล้ว อร่อยมากๆไม่เชื่อลองทำดูก็ได้ ไปเปิดร้านเนี่ย นี่คือพูดถึงลาบ จะลาบหมูลาบวัวอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยมันต้องมีเทคนิค ไม่ใช่ทำมั่วๆมาโอ้จะไปเปิดร้านเจ๊งไปไม่เป็นท่าไงมันต้องมีลูกเล่นหน่อยสิเขาเรียกสูตรพิเศษหน่อย พวกนี้ผมลองมาหมดแหละผมไม่ใช่ไปเดานะ ผมลองมาชิมร้านนู้นร้านนี้ ร้านไหนอร่อยผมกิน กินแล้วผมพยายามแยก ผมไม่ได้มีเครื่องไปแยกนะใช้วิธีการสัมผัสลิ้มรสว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างอาจจะไม่เหมือนเขา 100% หรอกแต่รู้ว่ามีส่วนผสมแบบนี้ มันก็ยำหอยแครงอ่ะ ร้านไหนก็ตามยำหอยแครงถ้าไม่ใส่พริกเผาเข้าไปเป็นส่วนผสมด้วยนะจบเลย กระป๋องละ60 บาทอ่ะ55-60 บาทที่เป็นกระป๋อง พริกเผาสำเร็จรูปอ่ะไอ้แบบนั้นมันโอเค ตักไปสักช้อนหนึ่งนะ ช้อนไม่ใช่ช้อนส้อมไม่ใช่ช้อนชงกาแฟนะมันน้อยไป ช้อนหนึ่งแล้วคนนั้นมันเข้ากันนะ ออกมามันจะมีความรสชาติที่หอมถ้าเกิดไม่มีแบบนี้พวกยำพวกลาบไม่มีพวกนี้เข้าไปผสมนะ บางร้านเนี่ยทำมันจะมีกลิ่นเหม็นคาว คนก็ไม่ติดใจอยู่ดี ยกเว้นเราอย่าทำอะไรให้แล้วแต่ให้พวกกินเหล้าอย่างเดียวดิให้คนกินข้าวเขากินเป็นกับข้าวอร่อยด้วย เนี่ยอย่างข้าวเหนียวเนี่ย ผมเห็นบางร้านนะ10 บาท โอ้โหเห็นแล้วหน้าข้าวเหนียวเฟี้ยงหน้าจริงนะ10 บาทให้แค่นี้นิดเดียวจริงๆอ่ะ ข้าวเหนียวมันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ให้มันสมน้ำสมเนื้อคือ10 บาทให้ไม่ใช่พออิ่มหรอกแต่ให้มันดูเยอะอีกมาหน่อยนึงไม่ใช่โอ้ให้แบบ ถ้ากินคำใหญ่นะ2 คำเกลี้ยงเลย แล้วใครจะมากินใครจะมาบริโภค เราเอากำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรแต่ให้คนซื้อบ่อยๆเยอะๆปริมาณวอลลุ่มถ้าเรากำไรเยอะขายชามเดียวถุงเดียวข้าวเหนียวกำไรเยอะวันหน้าเขาไม่มาซื้ออีกอ่ะ กับเขามาซื้อบ่อยๆหรือซื้อทีเยอะจะเอาแบบไหน ให้เลือกเอาคนส่วนใหญ่นี่คือเสียนิสัยเวลาทำธุรกิจการค้าเนี่ยนะ หวังว่าขายอันเดียวจะได้กำไรเยอะๆทีเดียวไปเลย คุณก็หวังไปเถอะรอไปเถอะ คนก็ไม่มาหรอกนอกจากพวกหลงทางมา ใช่ไหมขาประจำเขาไม่กินหรอกแบบนั้นน่ะ ผมมีตังค์ผมยังไม่กินเลย ทำอะไรแล้วแต่คือเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปเนี่ยนะ เขาไม่โง่เนี่ยเขามีข้อเปรียบเทียบมันไม่ได้มีร้านเราร้านเดียว ต้องเข้าใจซะก่อน ถ้ามีร้านเราร้านเดียว อยู่ในอำเภออย่างนี้แพงแค่ไหนเขากินเพราะไม่มีทางเลือกแต่มันจะเป็นไปได้ไงอ่ะ งั้นเราต้องเข้าใจวิธีการดำเนินงานชีวิตการจะเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่เสี่ยงให้มันพอเหมาะพอควรสมเหตุสมผล ให้มันตอบโจทย์ได้ ถ้าแบบนี้เสี่ยงแล้วมันมีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าเสี่ยงแล้วหวงของ ใจแคบคนเราดูคนใจกว้างหรือใจแคบดูก่อนที่ถือว่าร้านอาหารนะเจ้าของร้านใจแคบหรือใจกว้าง ดูการปรุงอาหารรู้เลยถ้าหวงเครื่องหวงของหน่อยนะเช้งอย่างเงี้ยไปไม่รอดหรอก หวังกำไรมากเกินไป เครื่องปรุงเนี่ยโหใส่นิดๆหน่อยๆโดยที่มันไม่ได้เข้ารสเข้าเครื่องอะไรเลย นี่แหละ คือช่วงปีใหม่เราก็พยายามที่จะนำมาเล่าสื่อสารกันให้พี่น้องประชาชนบางคนก็เก่งอยู่แล้วล่ะ ไอ้เก่งอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ว่ากันอยู่แล้วเรากำลังพูดให้คนที่ยังไม่มีช่องทางที่ทำมาหากินเอ้ยจะไปเสี่ยงอะไรนะปีใหม่ปี 2557 อีกไม่กี่วันก็ถึงแล้ว อ่ะลองไปเปิดร้านขายลาบน้ำตกซกเล็กขายก๋วยเตี๋ยวดูเผื่อจะประสบความสำเร็จแล้วก็แนะนำกันไปนะครับ วันนี้รายการรวย 24 ชั่วโมงที่ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ